เผยความลับ นิชคุณ เผยความลับวงการไอดอล K-POP ต่างชาติ โดนจำกัด รับงานอาทิตย์หนึ่งไม่เกิน สาม งาน แถมต้องบินไปมาต่อวีซ่าทุก หก เดือน หากพูดถึงชื่อของนิชคุณหรเวชแฟนๆ K-POP ที่ติดตามมาตั้งแต่สิบกว่าปีก่อน ต้องรู้จักและคุ้นเคยชื่อนี้เป็นอย่างดี เพราะเขาคือคนไทยคนแรกที่ได้เดบิวต์ในวงการ K-POP เป็นสมาชิกวง สอง พี เอ็ม จากค่ายใหญ่อย่าง เจ วาย พี อี เอ็น ที ศิลปินอาทิ Twice ก็อต เจ็ด อี ซี เอ็น Mix และสร้างชื่อเสียงโด่งดังจนได้ฉายาว่า เจ้าชายเมืองไทย เพราะความหล่อแบบเกินต้านไม่เพียงเท่านั้นความสามารถที่ทำทุกอย่างได้ดีก็ทำให้นิชคุณได้ฉายา มิสเตอร์แคนดูมาครอง แฟนๆ K-POP หลายคนจะทราบดีว่าเกาหลีใต้เป็นประเทศชาตินิยมแม้จะมีคนต่างชาติทำงานในวงการบันเทิงเกาหลีมากมายแต่ก็มักจะได้ยินเรื่องราวความกดดันในฐานะชาวต่างชาติอยู่เป็นประจำ ล่าสุดนิชคุณก็ได้พูดถึงประเด็นนี้จากการให้สัมภาษณ์ในช่องอาคาโอเคถึงการเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ ซึ่งรายการได้ถามว่าความยากในการเป็นสมาชิกชาวต่างชาติคืออะไร นิชคุณตอบว่าไม่รู้ว่าจะออกอากาศได้ไหมนะครับ คือต่างชาติทำได้แค่ สามงานพร้อมกันถ้าอาทิตย์นี้ผมไปออก เค บี เอส เอ็ม บี ซี เอส บี เอส ช่องโทรทัศน์ของเกาหลี ก็ไปงานอื่นไม่ได้แล้ว หรือถ้าไปสองงานก็จะรับโฆษณาได้อีกแค่หนึ่งชิ้น น่าจะยากสำหรับคนจัดตารางมากกว่าผมผมต้องบินไปไปมามาเพื่อต่อวีซ่าทุกหกเดือนค่อนข้างยากที่ต้องพูดเกาหลีออกอากาศผมอยากพูดอะไรเยอะมากแต่ก็พูดไม่ได้ บทสัมภาษณ์ท่อนี้ของนิชคุณกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ตอกย้ำความจริงในวงการ K-POP กับสิ่งที่ชาวต่างชาติต้องเจอ ทำเอาแฟนๆอดเข้ามาบ่นกันไม่ได้ เพราะปัจจุบันมีคนไทยมากมายที่กำลังมีผลงานอยู่ตอนนี้ทั้งแบมแบม ลิซ่า เต็น ยอด นัตตี้ และคนอื่นๆอีกมากมาย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไอดอลต่างชาติออกมาพูดถึงความไม่เท่าเทียมสอนอดีตสมาชิก ซี เอ ซี ก็เคยออกมาพูดเช่นกันว่าสัญญาของสมาชิกต่างชาติ จะไม่เหมือนคนเกาหลีรวมถึงรายได้ด้วยทั้งแฟนคลับยังยกเคส กรณีลิซ่าออกรายการเพลงในช่วงโซโล่ก็ได้ออกแค่สามรายการเช่นกัน แต่หลายคนก็คือชื่นชมนิชคุณ เพราะขนาดโดนจำกัดงานขนาดนี้ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งความดังของเขาได้ เพราะยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นรายการโฆษณาพิธีกร ก็ต้องยกให้นิชคุณจริง ฮ่าฮ่า